เราก็จะมาทดสอบนะครับ DF001 นะครับขนาดดอก 3.8 เรามาลองดูกันว่าตัวนี้ขันไหวไหมครับ ไขควงไร้สายนะครับรุ่น DF001 นะครับ DW นะครับตัวนี้ให้กำลังอยู่ที่ 3.6 โวลต์นะครับ 1.5 แอมป์นะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 6 นิวตันนะครับความเร็วรอบอยู่ที่ 220 เราก็จะมาลองดูกันว่าตัวนี้ขันไหวไหมครับขนาดดอกเกลียวปล่อยก็ประมาณ 3.8 ถึง 4 มิลประมาณนี้นะครับก็2ลักษณะครับสั้นยาวอันนี้ชิ้นงานเราจะไม่มีรูนำนะครับคือขันเข้าไปเลยเรามาเริ่มจากดอกเล็กก่อน ครับแล้วเรามาลองดอกนี้ต่อ ตอนนี้ก็ตัวยาว นะครับจากการทดลองเราจะเห็นนะครับว่าเราสามารถขันเกลียวปล่อยขนาด 3.8 มิลหรือประมาณ 1/8 นิ้วได้นะครับก็ประมาณ 1 หุนนะครับตัวนี้ซึ่งถ้างานเล็กกว่านี้มันก็จะทำงานได้ง่ายๆเลยนะครับพวกขันแผงวงจรขนาดเล็กพวกนี้ก็ทำงานสะดวกกว่านะครับ เพราะเวลาจับก็ท่านี้ได้เลยถ้าใครไม่สะดวกก็งอ จับได้หลายท่านะครับ แต่ท่านี้สะดวกสุดอันนี้แล้วแต่หน้างานนะครับว่าสะดวกแบบไหนในกรณีถ้าแบตหมดเนี่ยเราก็ใช้ตัวมันขันได้เลยมันก็กลายเป็นไขควงมือไป ใช้ได้เหมือนกันนะถ้าไม่ใช้ก็ ผ่อนแรงก็กดเอา